ช่วยกันเขียนเอาบัดนี้
คิดบ่ออกอันคือกันนี่ล่ะ
ไม่สวยเดี๋ยวลบ
ไม่ต้องโอริโอ
คิดว่า
เอาเพิ่มวิปครีมได้ไหมคะว่า
ได้เลยครับ
เอานมสดโอริโอเพิ่มวิปครีม
เมนูครับผม อันนี้ลายมือผู้ใดนี่
อันนี้ของอาไอครับ
โอ้ยลายมือสวยแล้ว
ว่าทอกัน
นมสดโอริโอ
บ่ทอกัน
เอาโอวัลติน
เอาไหม โอริโอใช่ไหม
เอาเหมือนเพื่อน
นม สดโคตรสวยเลย
ช่วยกันเขียนเอาบัดนี้
คิดบ่ออกเอาอันคือกันนี่ล่ะ
ไม่สวยเดี๋ยวลบ
ไม่
คาราเมล คาราเมลก็มีนะ คาราเมลก็มีครับ
เพิ่มครีมนะ
เพิ่มวิปครีม ของเราเพิ่มวิปครีม เพื่อนเพิ่มไหม
เพิ่มครับ เพิ่มหมด
ถ้างั้นก็
เพิ่มหมด
เพิ่มโอริโอ
นมสด
เพิ่มวิปครีม
โอ
เมนู วันนี้ มารับออเดอร์ครับ รับออเดอร์มีอิหยังแหน่นั่น ข้าวกะเพราหมูกรอบหนึ่ง ตำซั่วกุ้งสดหนึ่ง ไก่ทอดหนึ่ง เฟรนช์ฟรายหนึ่ง
วิปเขียนอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ข้าวเหนียวสอง นมสดโอริโอ เพิ่มวิปครีม แม่นครับผม
โอ้ ลายมือเพื่อนสวยมาก
เอ้า แล้วลายมือกังฟูเลย
กังฟูมา
ดูลายมือกังฟูเด้อบัดนี้
เราคิดว่าเราไม่สวยนะ
เมนูพ่อเยอะมากเลยค่ะ
เอาอะไรดี
เมนูอาหาร
กังฟูอะไรไหม
กังฟูเอาเครื่องดื่มอะไรเนี่ย
เอานักเก็ต
นักเก็ต
นักเก็ตไก่หนึ่ง
นักเก็ตไก่
นักเก็ตอยู่ตรงไหน
นักเก็ตไก่
นักเก็ตเลยนะ
ใช่
นักเก็ตนี่
ฮู้แล้วล่ะ เขาเจ้าคือฮ้องว่า โรงเรียนอนุบาลเสียงวิหค
อุ๊ย สวย
อุ๊ย สวย
สวยไหม
สวย
เหมือนประกวดคัดลายมือเลยนะเนี่ย
เออ กดครับ ทันนะครับตอนนี้
หนึ่ง เลข 1 ด้วย
หนึ่ง หนึ่ง
กังฟูสั่นแล้วเด้อบัดทีนี้
พอแล้ว แค่นั้นแหละ นี่ค่ะ
ให้อายทาเล็บให้
โอเค
อายทาไม่ได้ มันก็เลยเป็นในสภาพอย่างนี้ ผมได้เอาคัตเตอร์ค่อยๆขูด
ไอ เอาอันนี้ด้วย
เอาไหน
ขนมจีน
ข้าวปุ้น
ข้าวปุ้น อ่ะ จัดเลย ของชอบ
ใส่เอาน้ำปลาด้วยนะ
โอเค <laughs> เมนูมื้อนี้ครับ